สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมเช่นเคยนะครับกับ NoBoDyX ประกายแสง NuTTy เราอยู่ใน G4 ที่อยู่ทีมหลักพี่บันแล้วเป็น 6 ดาว 5 ดาวม่วงทุกตัวยกเว้น G4 ที่เพิ่งเข้ามาแล้วเป็น 5 ดาวแล้วครับตรงนี้ไปเจอกันครับเขตศึกดูเล่นสุดประจำสัปดาห์นี้ มินเชน333 เชิญรับชมรอบชิงชนะเลิศหน้าบัตรนี้จังหวะนี้แล้วก็โซนิกพี่บัตได้เปิดก่อนแล้วอยู่ฝั่งสีฟ้าด้วยครับตรงนี้บอกเลยว่าก็ตุยไปดิฮะตุยไปดิครับมาครับตรงนี้บัฟลูกไฟแล้วขึ้นมาตรงนี้มา แต่จิรกดจีปาดาวกระจายไปพร้อมกับเผาไหม้บึ้มแมงนี้11 111 ล้าน damage นะ
不愉快
111ล้าน damage แล้วกูยุใครเฮียเตะมาต่อเลยเพราะเป็นสีฟ้าได้แรงตีก่อนด้วยมาครับจิโกโยจีต่อนี่การไล่
消えて。
ulti ธรรมดามาก่อนตรงนี้ติดโลเกริวไปทุกตัวแน่แท้โอ้โหติดโลเกริวทุกตัวครับตรงนี้แล้วมาแล้วครับ ซุปเปอร์อลอยโมเมนตัมก็ย้ำหม่อมจากฝั่งสีฟ้าครับไอเปิดมาก่อนตรงนี้แล้วแองเจิลใส่เกริวกันชุบอีกแล้วทำไมมันไม่เอาตัวอื่นมาบ้างวะโอ้โหเอาแต่เกริวกันชุบอย่างเดียวแล้วกูยุใครเฮียเตะ
不愉快消えて。
มาครับปุลีฝั่งตรงเอาเกริวเหมือนกันเอาดิเอาเกริวมาเอาเกริวกลับไม่โกงแล้วซุปเปอร์อลอยโมเมนตัมกระย่ำหม่อมครับสวนคืนกลับมาแล้วจุดๆนี้แล้วกูยุใครเฮียเตะครับปาดมาอีกทีหนึ่งตรงจังหวะนี้ยังไงดีติสตันครับยังไงฮะฟูยุไคเฮียเตะครับถึงเจอของทัศมากิแล้วปาดไปตรงนี้ซึ่งเกลิวกันชุบเม็ดเจมเยอะเหรอเม็ดเจมเยอะก็โจนจีโกโยจีไปสิปึ๊บไปตรงโอ้โหหายหรือเปล่าหายหรือเปล่าเม็ดเจม
不愉快消えて。不愉快消えて。
แล้วได้เกลิวกันชุบต่างคนต่างได้เกลิวกันชุบแล้วคือซุปเปอร์เทคนิคตื่นดื้อแล้วคือซุปเปอร์เทคนิคตื่นดื้อตื่นดื้อตื่นดื้อมาครับตรงนี้เกลิวกันชุบต่างคนต่างหายกันไปแล้วมาแล้วครับ G4 ครับอัดฉีดไปตรงนี้ครับโอ้โหติดเอาไม่กันไปกูยูไคเฮียเตะต่อครับจากการไล่ติดเมื่อกี้ตีโกโยจีต่ออีกทีนึงโอ้โหเม็ดเจมที่เรียกว่าเยอะนั้นหายไปกับตาแน่นอนมาตรงนี้ครับระเบิดเพี้ยเอาระเบิดเพี้ยเอาละครับตัดสินกันจีพึ่งได้ถึง
不愉快消えて。
turn ของมินเชียนนะปาดมาตรงนี้ฮะ ระเบิดมาฟูยุไคเฮียเตะครับรับแรงกระแทกกันบ้างครับจากแรงขนาดไหน6ล้าน
不愉快消えて。
damage เท่านั้นจีโกโยจีต่อครับแต่เม็ด gem ของเรามันยังมีเยอะอยู่ใช่หรือไม่ตรงนี้ G4 ยังมีเม็ด gem อยู่โอเคตรงนี้ระเบิดเผาไหม้ระเบิดกันไปแล้วไม่ยอท้อของเกลืนชุบหายไปโลหาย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 มาจังหวะนี้แล้วมาแล้วครับ G4 ฝั่งมินเจนฉีกมาตรงนี้ ใส่แถวกลางแต่ยังรับแรงกระแทกได้ดีอยู่แต่ฟูยุไคเฮียเตะจังหวะนี้เม็ด
不愉快消えて。
gem ของเราน่าจะหายไปฮะเม็ด gem ของเราน่าจะหายไป G4 รับแรงกระแทกโซนิกรับแรงกระแทกไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่าติดโล่กันไปครับสำหรับ G4 แต่โซนิกยังมีเม็ด gem อยู่ฟูยุไคเฮียเตะทีนึงแล้ว
不愉快消えて。
G4 ได้เม็ด gem ขึ้นมาจากการระเบิดของเผาไหม้มาครับจังหวะนี้จิโกโยจีต่อมาอีกทีนึงยังไหวใช่ไหมพี่บัสยังไหวครับมาครับจังหวะนี้ระเบิดเพี้ยระเบิดเพี้ยเม็ด gem ขึ้นมาแล้ว กลับมาในสนามอีกครั้งนึงสำหรับเกลิวกันชุนแล้วก็แองเจ้าได้ทัตสึมากิมาจังหวะนี้มาเลยครับมาเลยครับมาซุปเปอร์ลอยต่อยธรรมดาครับโอเคได้ทัตสึมากิมาใช้ไหมมาดูกัน แล้วแองโจใส่ทัศมากิเหมือนกันปาดมาตรงนี้เอาละต่างคนต่างใส่ทัศมากิแล้วเกลิวกันชุบอาครับต่างคนต่างได้ทัศมากิของฝั่งแต่ละฝั่งฟูยุไคเฮียเตะไป107ล้าน damage
不愉快消えて。不愉快
ฟูยุไคเฮียเตะคืนกลับมาเหมือนกันเท่าไหร่98ล้านโอ้โหโดนของตัวเองนี่มันเจ็บจริงๆมาครับซุปเปอร์อลอยต่อธรรมดาแล้วเขาไล่
消えて。
ulti ไหมโอ้โหมันมีไล่
不愉快
ulti ว่ะมันมีไล่
消えて。
ulti ของฝั่งตัวเองครับโอ้โหโดนทัศมากิฝั่งตัวเองไล่ ulti ครับจังหวะนี้แต่เข้าสู่ turn ที่2มี8ลูกไฟสนามแรงบิดไปก่อนแล้วก็ G4 ฉีดไปก่อนเลยจังหวะนี้เอาเรื่องฮะเอาเรื่องติดเผาไหม้ระเบิดเพียซาซึดะกุดาจิการเปิด turn ขึ้นมาของทางฝั่งพี่บัสแบบโซนิกปาดาวกระจายไปตรงนี้แล้วฟูยุไคเฮียเตะอันนี้คือฟูยุไคเฮียเตะจากฝั่งมินเชนนะครับเพราะว่าเราขโมยทัศมากิของเขามาซูเปอร์อลอยโมเมนตัมตอนนี้คือทัศมากิแปรพักทั้งคู่ครับแองเจิลปาดมาตรงนี้อีกทีนึงได้กินริวกันชุบอีกแล้วเหรอ
不愉快消えて。
แล้วแองเจิลก็ได้เกลิวกันชุบเหมือนกันโอเค โอเค ตรงนี้มาซูเปอร์อลอยโมเมนตัมกระยำบอมรับแรงกระแทกแบบหนักๆจัดหนักจัดเต็มแต่ว่าฝั่งของมินเชนนั้นติดโล่ไปแล้วแล้วฉี่มาตรงนี้โอ้โหโดน target เดียวอยากให้โดนสองแต่ว่าโอ้โหเม็ด gem หายไปหมดแล้ว
不愉快消えて。
เมื่อกี้ที่เรียกว่าเกลิวกันชุบเม็ด gem เยอะๆนี่หายไปหมดแล้วติดโล่เกลิวกันชุบไปทีแล้วระเบิดเพี้ยระเบิดเพี้ยสนามแรงบิดมาแองโจใส่แองโจแองโจจะไม่รับแองโจเพราะว่าภูลีกันภูลีไม่ให้ภูลีไปอยู่ฝั่งตรงข้ามนั่นเองซูเปอร์อลอยโมเมนตัมกระย่ำมอมมาอีกทีหนึ่งแล้วตรงนี้โลขึ้นมาพร้อมเมเจมซาชิเดกุดาจีพร้อมถึง turn ของมินเชนตรงนี้ปาดาวกระจายมาแล้วฟูยุไคเฮียเตะจากฝั่งตัวเองมาแล้วหรือเปล่าโอเคฟูยุไคเฮียเตะ
不愉快消えて。
พี่บาสโนตรงนี้131ล้าน damage จากทัศมกีฝั่งตัวเองแต่ว่าเขาติดโล่จากการเผาไหม้อย่างรุนแรงของ G4 และโซนิกปาดมาตรงนี้อีกทีนึงใส่เกเรกันชูมาตรงนี้แล้วระเบิดเพี้ยระเบิดเพี้ยโลหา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 ยทัศมกีกลับมาในจังหวะเดิมครับ หรือคือซูเปอร์เทเลอ้าวแต่ทัศมกีของเราไม่ยอมกลับมาทัศมิกีของเราไม่ยอมกลับมาเกลิวกันชุบเราได้เกลิวกันชุบแล้วคือซูเปอร์เทเลกันเข้าตื่นเอาแล้วทัศมิกีเราหายไปไหนเอาแล้วเราได้เกลิวมาใช้เอาแล้วทัศมิกีเราหายทัศมิกีเราเอาเพิ่งกลับมาครับตรงนี้โอ้โหมาครับต่อยธรรมดาขอฟูยุไคเฮียเตะหน่อยไหนๆก็กลับมาแล้วไม่ทำด้วยโอเคไม่ไล่ ulti ด้วยมาแองเจิลจากฝั่งตรงข้ามใส่ทัศมิกีอีกอ้อยแม่เจ้าจริงๆโอ้มายังไงฟูยุไคเฮียเตะโอ้มารับแรงกระแทกตรงนี้ตาเราบ้างตาเราบ้างหรือเปล่าตรงนี้โอ้โหแล้วเราไม่มีไงต่อยธรรมดามาโอ้โหมินเชนวางตำแหน่งอย่างสวยงามฟูยุไคเฮียเตะโอ้โหฝั่งตัวเองโดนโอ้ย83ล้าน
不愉快消えて。不愉快消えて。
damage โอ้ยมาแรงจริงๆและเข้าสู่ turn ที่3มาจังหวะนี้เราไม่มีฟูยุไคแต่มีสนามแรงบิดไปก่อนแล้ว GG4 มาจังหวะนี้เกลิวกันชูมาติดโล่ไปอีกรอบหนึ่งตรงนี้ระเบิดเพีย damage และสกิดากดาจิไปอีกรอบหนึ่งตรงนี้ปุ๊บไปเป็น59ล้าน damage พร้อมก็ติดเผาไหม้แบบพิเศษแล้วระเบิดเพี้ยไปจังหวะนี้แล้วระเบิดเพี้ยโรซูเปอร์อลอยโมเมนตัมกระย่ำบอมยัดหน้าไป17ล้านหรือ117ล้านตรงนี้แองโจปาดมาอีกที ใส่ซุปเปอร์ลอยดักชายแล้วใส่ตัวอื่นบ้างแต่ว่าโอมินเชนยังคงเหนียวแน่นกับเกลิกันชุบจะรักอะไรกันนักกันหนาตรงนี้มาระเบิดเพี้ยเดี๋ยวอย่ามา G4 ฉีดไปที่ทัศมากีตรงนี้โอเคมาติดเผาไหม้กันไประเบิดเพี้ยแล้วเราได้ซุปเปอร์ลอยโมเมนตัมกระยำบอม ไม่ชื่อไป17ล้าน damage แล้วเขาไม่มีซุปเปอร์อลอยในการเพิ่มเมเจมแล้วซาสึกิระกระจีมาตรงนี้อีกทีหนึ่ง26ล้าน damage พร้อมกับติดเผาไหม้แล้วระเบิดเพี้ยแล้วเมเจมของเรายังเยอะอยู่แล้วปูยุไคเฮียเตะ163ล้านโอ้โหแล้วระเบิดเพี้ยไปสนามแรงบิดไปอีกแองเจิลใส่เกลิวกระชุบทัศมิกีของเราจะกลับมาได้หรือยังไม่กลับมาสักทีหนึ่งตรงนี้มา
不愉快消えて。
4G4 ใส่เกลิวแต่เกลิวเม็ดเจมเยอะเหลือเกินเกลิวโคตรแทงเกลิวโคตรแทงตัวนี้ระเบิดเพี้ยแล้วเขาติดโล่อยู่โล่น่าจะหมดได้แล้วแล้วโล่หายไปจังหวะนี้ปูยุไคเฮียเตะจากทัศมิกีฝั่งมินเชน78ล้าน
不愉快消えて。
damage แต่เม็ด gem ของเราเยอะจัดจริงๆตรงนี้แล้วมาครับจิโกโยจีมารับแรงให้ได้ไหวอยู่ครับยังไหวอยู่ยังไหวอยู่จังหวะนี้แล้วฟูยุไคเฮียเตะมาอีกทีนึงยังไหวใช่ไหมฟูยุไคจะฝั่งตัวเองเนี่ยโอ้โหยังไม่ติดโล่ครับยังไม่ติดโล่ทัศมกีกลับมาได้แล้วลูกพ่อกลับมาได้แล้วตรงนี้คือซุปเปอร์เทเลกันที่เขาตื่นดื้ออ้าวแล้วมีตัวหายมีตัวหายมานี่แองโจอ่ะมาดิมาดิเราเอาทัศมกีมาบ้างหรือเปล่าทัศมกีขอหน่อยขอหน่อยกลับมาหรือเปล่าทัศมกีเรากลับมาแล้วทัศมกีเรากลับมาแล้วแล้วซุปเปอร์ลอยต่อยธรรมดาเพราะไม่มีลูกไฟใช้มาทัศมกีมาไหมโอ้แองเจิลแล้วเราทัศมกีเราไปอีกแล้วเพราะเขาเปิดทีหลังตรงนี้แล้วติด
不愉快消えて。
stun เราเอาไปอีกแล้วแล้วฟูยูไคเตะโอ้โห G4 รับแรงกระแทกอีกแล้วตรงนี้แบบตึงๆโอ้ย
不愉快消えて。
meta จัดยังไงดีซุปเปอร์ลอยกลับมาเข้าในสนามแล้วเราไม่ได้ใช้ทัศมกีแล้วแต่ไม่เจมของเขาไม่เหลือแล้วตรงนี้แล้วมาครับตรงนี้ซันซิโดกระจิปาไปอีกทีนึงแล้ว36ล้าน damage พร้อมกับเผาไหม้แบบพิเศษตรงนี้แล้วติดโล่ไปเลยสำหรับซุปเปอร์ลอยได้ใช้และซุปเปอร์ลอยโมเมนตัมก็ย่ำบอมยัดหน้าไปหนึ่งทีเอาแล้วครับตรงนี้ทัศมกีมาใช้สักทีตรงนี้แองเจิลใส่ซุปเปอร์ลอยได้ใช้แล้วเราได้ใช้ทัศมกีหรือไม่แองเจิลแล้วเขาก็เอาซุปเปอร์ลอยได้ใช้ของเราไปเหมือนกันแม่จะรักอะไรกันนักกันหนาตรงนี้ปูยุไคเตะมา
不愉快消えて。
เราได้ใช้ของมินเชนเราได้ใช้ของมินเชนตรงนี้เอาละครับแล้วฝั่งมินเชนก็ได้ใช้ของเรา GG4 ไปปาดไปตรงนี้ติดเผาไหม้ว่าติดกิโลเกลือกันชุบอยู่ฟูยุไคเตะนี่คือทัศมกีของมินเชนยัดหน้าไปแทนตรงนี้ยังไงดีแล้วมาถึง
不愉快消えて。
turn ของมินเชนแต่ติด stun อยู่แล้วตายไปเลยตายไปเลยเพราะว่าโล่หายพร้อมกับติดกัดก่อนอยู่นั่นเองครับกัดก่อนเผาไหม้แบบพิเศษตรงนี้ครับยังไงดีคือซูเปอร์เทเลเกดิโคทัศมกีถึงก็ต้องติดโล่โอ้แล้วซุปเปอร์ลอยได้ใช้ตายไปเหลือทัศมกิตัวเดียวตรงนี้แองโจปาดมาแล้วไม่ขโมยแล้วเหลือตัวเดียวในสนามแล้วก็ตรงนี้เอาละครับแล้วติด stun อยู่จากใคร stun ด้วยฟูบุกิแต่ว่ามันข้าม turn ไปเลยเพราะว่าเขาเราเพิ่งเอามาซุปเปอร์อลอยโมเมนตัมก็ย่ำบอมยัดหน้าไปแล้วยังติดโล่อยู่แล้วติดพิการอะไรก็ไม่รู้มาเข้าสู่ turn ที่5ไปปั๊บลูกไฟกันมา12ลูกไฟไปซันซึดากดาจิปาไปแล้วจบเกมนี้เลยหรือไม่ปาไปตรงนี้17 11ล้าน damage พร้อมก็ติดโล่เกลูกันจนซุปเปอร์อลอยโมเมนตัมก็ย่ำบอมยัดหน้าไปอีกทีนึงจากการไล่ตีจากฝั่งสีฟ้าซุปเปอร์มาครับตรงนี้แองเจิลครับซุปเปอร์อะไรล่ะ NuTTy เอ้ยตรงนี้มาติด stun ยังไงดีซุปปุยครับยุใครเฮียเตะมาอีกทีนึงโอ้แต่มันติดโลเกลิวกันชูไปเพื่อนตรงนี้ครับทัศมกิกระสอบทรายจะจัดมา
不愉快消えて。
ยังรับแรงได้ดีอยู่ฮะเพราะว่าติดโลกเกมแล้วก็จะลบฟูยุไคเฮียเตะอีกทีหนึ่งขอแบบเน้นๆขอแบบเน้นๆมาคลายโล่คลายโล่มาแล้วมา
不愉快消えて。
G4 ปิดฉาก G4 มา ไม่จบอีกเหรอฟูยุไคเฮียเตะปิดฉากไหมล่ะทัศมกีทำลายทัศมกีฟังมินเชนหน่อยมาฟูบุกิจีโกโยจิแล้วเรียบร้อยแล้วจบเกมจังหวะนี้โอ้โหเป็นพี่บัตโนบอดี้ได้แชมป์เขตสุดดวงในที่สุดประจำสัปดาห์นี้โคตรมันโอ้โหแล้วเขาทัดเราไปอย่างบ่อยแล้วเขาได้เปิดทีหลังครับสำหรับฝั่งภูลีฝั่งของมินเชนน้ำมันจริงๆนะตรงนี้เราไม่ได้ใช้ทัศมกีฝั่งตัวเองเลยแล้วปิดฉากไปอย่างสวยงามก็ด้วยทัศมกีที่ไปอยู่ฝั่งตรงข้ามมานานเหลือเกินครับสำหรับวันนี้ถ้าชอบกดไลค์กด
不愉快消えて。
subscribe เป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมจริงๆแล้วเจอกันใหม่ bye bye สวัสดีครับผม